คุณเคยมีคำถามแบบนี้ไหมคะว่า มันจะมีศาสตร์ไหนหรือว่าวิชาความรู้แขนงไหนไหม ที่จะทำให้คนเรามีความสุขประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ความสำเร็จทางโลกอ้อยหมายถึงการมีความสะดวกสบายทางวัตถุ และความสำเร็จทางธรรมหมายถึงความสุขสงบทางใจและได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริง คำถามต่อมาคือ แล้วคนที่เขามีความสุขและประสบความสำเร็จแบบสงบใจ เขารู้อะไรที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่อ้อยได้พบได้เข้าใจ ด้วยตัวอ้อยเองและอยากจะแบ่งปันกับทุกคนในคลิปนี้ก็คือ การที่เราอะค่ะยังวนเวียนอยู่กับความทุกข์ความเศร้า และไม่สามารถเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองนั้น มันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร อ้อยเป็นคนหนึ่งนะคะที่พยายามหาคำตอบเรื่องนี้มาตลอด ศึกษามาหลายศาสตร์ สุดท้ายจึงพบว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ล้วนมีที่มาจากแกนเดียวกัน และมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเราไปสู่จุดหมายเดียวกัน เป็นสิ่งที่ผู้คนส่วนมากค้นหา แต่น้อยคนจะได้พบ เพราะที่ผ่านมาเรารู้ทีละเรื่อง เรารู้ทีละอย่าง เราจึงไม่เข้าใจและไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ และแก่นที่ว่านี้ก็คือ ความเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมความจริง คือความจริงของธรรมชาติ ซึ่งการเรียนรู้สัจธรรมหรือการเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ คือการเรียนเพื่อที่จะรู้จักตัวเราเอง ตัวเราที่ว่านี้ก็คือ ตัวตนที่แท้จริงภายใน นี่คือปลายสุดของสั่งสมองสร้างสุข นี่คือความเข้าใจจากการตื่นจากความไม่รู้ของอ้อยที่อยากส่งต่อให้กับทุกคน ในชีวิตของเราอะค่ะ ไม่มีสิ่งไหนเลยที่ไม่เริ่มจากความคิด ความทุกข์ ความเศร้า ความกลัว ความขาดแคลน ความรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ ทุกความคิดที่เกิดจากความไม่รู้นี้จะสร้างความจริงขึ้นในโลกกายภาพของเรา นี่คือสิ่งที่ทุกศาสตร์สรุปตรงกัน แล้วเราจะเปลี่ยนความคิดเหล่านี้ได้ยังไง มันจะมีชุดความเชื่อไหนไหมที่จะแก้ที่รากความคิดนี้ของผู้คน สำหรับตัวเองนะคะ การเรียนรู้สัจธรรม มันคือการเปิดรับชุดความเชื่อใหม่เข้ามาในชีวิต เมื่ออ้อยรู้ เมื่ออ้อยเชื่อสุดใจ สิ่งที่อ้อยได้ค้นพบก็คือ ข้อแรกก็คือ เราจะมีมุมมองต่อผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เปลี่ยนไป ทำให้เรามองสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น ข้อที่สองก็คือ การเข้าถึงสัจธรรมนะคะ จะนำความสุขสงบอันยิ่งใหญ่สู่จิตใจเรา เมื่อใจเราสงบความคิดดีๆก็จะหลั่งไหลพลั่งพลู นั่นหมายถึงการแก้ปัญหาที่เราคิดว่าหนักที่สุดด้วย ข้อที่สามก็คือเราจะรู้และเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี้ยเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เป็นสิ่งสมมุติที่เราร้องขอมามีประสบการณ์ด้วยตัวเราเอง และข้อที่สี่ก็คือ คุณจะรู้วิธีการสื่อสารที่ปัญญาภายในส่งถึงคุณ ซึ่งหมายถึงการที่คุณจะสามารถเข้าถึงและดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงออกมาสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาต้องการ นี่คือศาสตร์สู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มไหน จะเป็นคนกลุ่มที่ต้องการพ้นจากความทุกข์ หรือต้องการดึงเอาศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดออกมาสร้างชีวิต หรือต้องการคำตอบอะไรบางอย่างในชีวิตที่คุณยังหาไม่เจอ มีตัวคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเติมเต็มความรู้สึกที่มันขาดหายบางอย่างในใจของคุณได้ มีเพียงจิตวิญญาณภายในของคุณเท่านั้น ที่จะนำทางคุณไปพบคำตอบในชีวิตที่คุณต้องการ นี่คือสิ่งที่อ้อยเข้าใจจากประสบการณ์ของตัวอ้อยเอง และคำถามที่อ้อยส่งออกไปหลังจากความเข้าใจนี้ก็คือ ฉันจะทำให้ผู้คนค้นพบสิ่งนี้ด้วยตัวเขาเองได้ยังไง เนื้อหาของคอร์สนี้นะคะ จึงถูกร้อยเรียงออกมา สิ่งใดที่อ้อยรู้ สิ่งใดที่ทำให้อ้อยเข้าสู่สภาวะนี้ อ้อยปรารถนาจะส่งต่อให้กับดวงจิตสายสัมพันธ์ของอ้อยทุกคน คอร์สนี้เราไม่ได้สอนธรรมะ แต่ทุกเรื่องคือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณเข้าถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด และทำให้คุณได้ค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงด้วยตัวคุณเอง สู่การรู้ part นี้คุณจะรู้ต้นกำเนิดของตัวคุณเอง คุณคือใคร มาจากไหน มาที่นี่เพื่ออะไร สู่การเป็น คือการสร้างชุดความเชื่อใหม่ที่จะเปลี่ยนพลังชีวิตของคุณ สู่การเชื่อมต่อ part นี้จะเป็นการฝึกการเข้าถึงปัญญาญาณ คือการเข้าถึงองค์ความรู้แห่งจักรวาลภายในตัวเอง และ part สู่การเชื่อมต่อนี้นะคะ อ้อยจะให้เครื่องมือที่คุณจะนำไปใช้สร้างความสำเร็จแบบสงบใจในชีวิตที่คุณปรารถนาต้องการ นี่จะเป็นคำตอบนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยว่าการเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณจะช่วยยกระดับชีวิตของเราได้ยังไง คุณจะเข้าใจการเชื่อมโยงของทุกศาสตร์ใน part นี้ เพราะเมื่อคุณถูกตั้งค่าพลังงานใหม่แล้ว คุณจะใช้เครื่องมือต่างๆอย่างเข้าใจและเป็นเนื้อเดียวกับคลื่นความถี่บวกนั้น และมันจะเกิดผลลัพธ์ในชีวิตที่แตกต่างจากที่เคยเป็นมา อย่าเชื่อสักคำที่อ้อยพูด แต่ขอให้คุณได้เอาตัวคุณเข้ามารับรู้ เข้ามาสัมผัส และเข้าใจมันด้วยตัวคุณเอง โลกนี้คือโลกแห่งพลังงาน คือโลกแห่งไวเบรชั่น การเปลี่ยนชีวิตจึงต้องเริ่มต้นที่การเปลี่ยนพลังงานในตัวเราเอง ทุกความคิดคำพูดทุกการกระทำคือพลังงานที่เคลื่อนไหว และดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหากัน ถ้าผลลัพธ์ของชีวิตในปัจจุบันของคุณ ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้ จะเป็นไปได้ไหมว่าคุณจะอนุญาตให้ตัวเองได้ลองพิจารณาชุดความเชื่อใหม่ที่คอร์สนี้จะนำเสนอแก่คุณ เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าคุณมีความสุขหรือไม่ สำหรับตัวอ้อยเอง ความสุขที่แท้คือการมีอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง และนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่อ้อยได้ค้นพบ และปรารถนาจะส่งต่อให้กับทุกคน ถ้าคุณรับรู้ได้ถึงจิตตั้งต้นนี้ ถ้าคุณฟังอ้อยแล้วเข้าใจเข้าถึงเป็นธรรมชาติ ก็ขอให้คุณรักตัวเอง และขอให้คุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้รับข้อมูลจากคอร์สคอร์สนี้ค่ะ บางครั้งนะคะ ความสุขที่แท้จริงก็ไม่ได้เกิดจากการให้อะไรกับตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่สำหรับอ้อยแล้ว ความสุขที่แท้จริงมันคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้อื่น นี่คือสิ่งที่มันเติมเต็มหัวใจมาตลอดตั้งแต่ทำเพจนี้ขึ้นมา ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มีพลังชีวิตแบบใหม่ในร่างเดิม เราพบกันในคอร์สนะคะ